สวัสดีครับมีดชอดิเรกแพร่นะครับ หรือว่ามีดอาจารย์ปู่ วันนี้จะนำเสนอมานำเสนอมีดเหน็บ ซึ่งทำมาจากเหล็กใบสับพลาสติก แบบนี้เลยครับผม ใบสับพลาสติกครับผม ตัวนี้เป็น เหล็ก แข็งเหนียวอยู่ครับผม เลยเอามาทำมีดดู ว่าจะเป็นยังไง ความแข็งนี่โอเคเลยครับผม ลองความคมดูก่อนครับว่าจะเป็นยังไงเราทำทำมีดเหน็บออกมาห้าเล่มครับผม เล่มแรกครับ ไซส์ขนาดพอดีพอดีไม่ใหญ่และไม่เล็กครับ สเปคมีดก็กว้างหนึ่งนิ้วเจ็ดหุนครับยาวเก้านิ้วสองหุนสันหนาเจ็ดมิลครับน้ำหนักกำลังพอดีมือเลยครับ ดูความคมก่อนครับว่าจะเป็นยังไง คมมากเลยครับผม แล้วลองต่อไม้ครับว่าจะเป็นสู้ไม้หรือเปล่า กินไม้ดีครับเหล็กตัวนี้ คมก็ยังหวานเหมือนเดิมครับ เหล็กนี้จัดอยู่ในกลุ่มของเหล็ก เอส เค ห้า หรือว่าเหล็กสปริง ซึ่งเราก็ได้เอามาทำมีดเป็นมีดใช้งาน ราคาอยู่ที่เล่มละ แปดร้อยบาทครับผม เล่มที่สองครับเรามีอยู่ด้วยกันห้าเล่มครับสเปคมีดเล่มที่สองก็หนึ่งนิ้วเจ็ดหุน ยาวเก้านิ้วครึ่ง สันหนาเจ็ดมิลครับดูความคมก่อนครับว่าจะเป็นยังไง หวานมากเลยครับผม นี่ครับ ลากช้าๆก็ยังได้เลย แล้วสับไม้ดูอีกที มีดตรงนี้มันน้ำหนักมันจะออกเบาๆนิดนึงครับผม เวลาฟันไม้ก็ โอเคครับใช้ได้ ฟันดูแล้วก็เทสด้วยไม้ต่อว่าจะเป็นยังไง เหมือนเดิมครับหวานเหมือนเดิม เล่มที่สามครับ สเปคมีดก็หนึ่งนิ้วเจ็ดหุนเหมือนเดิมครับผมความยาวก็หนึ่งนิ้วเก้าเจ็ดหุนไอ้เก้านิ้วเจ็ดหุนครับ สันหนาหกมิลครับ ลองคมดูครับผมว่าจะเป็นยังไง น้ำหนักนี้มีดตัวนี้นี่เหล็ก รู้สึกว่าน้ำหนักนี้มัน จะใช้งานนี่โอเคเลยครับผม ใช้งานแบบ ครัวก็ได้ ในป่าในสวนก็ยังได้เลยครับ นี่ครับลองคมดู เทสคมกระดาษละฟันไม้ ไม้นี่ ผมก็เลือกเอาที่ ตรงที่เป็นตามันเลยครับ มันจะได้แข็งดี ให้มันรู้ไปเลยว่ามีดเรา ทนได้หรือเปล่า ผมเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ นี่ครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด สอง สี่ หก หก หรือแอดไลน์มาได้เลยนะครับผมมีดอาจารย์ปู่หรือว่ามีดชอดิเรกแพร่ครับผม เล่มที่สี่ครับ ชุดนี้เป็นรูปแบบของมีดเหน็บครับแต่ความยาวก็จะไล่เลี่ยนิดๆหน่อยๆกันความกว้างก็เกือบๆเท่ากันหมดเลยครับ ความกว้างก็หนึ่งนิ้วเจ็ดหุนครับยาวเก้านิ้วหกหุนสันหนาเจ็ดมิลครับผม อัดด้ามด้วย อีพ็อกซี่ ด้ามไม้เนื้อแข็ง นี่ครับด้ามไม้เนื้อแข็งอัดด้ามด้วย อีพ็อกซี่สีขาวๆดูคมครับว่าจะเป็นยังไงครับผม หวานแหววเลยครับผม นี่ครับ ใช้งานในสวน พกติดตัว เข้าป่าเข้าสวน ไปแคมปิ้ง ลองเทสคมดูครับว่าจะเป็นยังไง ฟันเหมาะดีครับผม น้ำหนักกำลังดีมือ ต่อด้วยคมหวานแหววเลยครับนี่ครับ นี่ครับ เรามีอยู่ด้วยกันห้าเล่มครับ ซึ่งเราทำออกมาชุดนี้ห้าเล่ม ราคาเล่มละแปดร้อยบาทครับเล่มสุดท้ายเล่มที่ห้าครับ เล่มสุดท้ายเล่มที่ห้าความกว้างสองนิ้วยาวสิบนิ้ว สันเจ็ดมิลครับผม นี่ครับ นี่ครับโอเคเลยครับความหวานของคม ต่อไปก็เป็น ความหวานของไม้ตาต่อครับ เสร็จไม้ก็ มาลองเทสคมต่อ อุ้ย ตัดเล็บตัวเองเลยครับผมมีด นิดนึง ระวังด้วยนะครับ มีด ความคม ชอบกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อติดตาม คลิปต่อต่อไปของมีดชอดิเรกแพร่นะครับผมขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ